ช่วงวันวันพันกว่าเรื่อง โดย น้องทาม เย้
ใส่หมวก
สวัสดีครับ <laughs> น้องทาม วันนี้มีอะไรจะมาถามพ่อเลยครับลูก
เรื่องทำไมซานต้าคลอสถึงให้ของขวัญ
ใช่ ทำไมซานตาคลอสต้องให้ของขวัญด้วยโอ
อืมพ่อใส่หมวกแล้วลูกทำอะไร
้ ลูกกำลังได้ของขวัญหรือเปล่า
แล้วทำไมถึงลูกเขย่าคะ
เออเออลูกอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรอ่ะลูก ครับ <coughs> เมื่อใกล้ถึงช่วงสกาเทศกาลวันคริสต์มาส ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปีซานตาคลอสก็เป็นสัญลักษณ์ของ งานคริสต์มาสด้วยที่หลายๆคนนึกถึงทั้งร้านค้างานเทศกาลในการ์ตูนก็เต็มไปด้วยซานต้าซานต้า
แต่ทำไมเรนโบว์แดชเหมือนมันมีหนวดเลย
อ้าวเล่นดูไปเป็นซานตาคลอสไงลูก แมวก็มีหนวดนี่ ครับ ซานตาคลอสคือชายแก่ท่าทางใจดี อยู่ในแถบขั้วโลกเหนือมีเอลฟ์คอยช่วยทำของขวัญให้ซานต้าสวมชุดแดงมีหนวดเขาสีขาวรองเท้าบูทสีดำ มักจะปรากฏตัวในค่ำคืนวันคริสต์มาสพร้อมกับกวางเรนเดียร์จมูกแดงและรถลากคู่ใจเพื่อนำของขวัญไปมอบให้กับเด็กๆทางปล่องไฟเฮ้ย
เออแต่ลูก ลูกผม
เออลูกก็เล่นนะลูกโป่งก็แหละ ครับ ซานตาคลอสนะครับ สร้างขึ้นจากจินตนาการแต่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวตนของนักบุญ ชื่อว่านักบุญนิโคลัสนะครับชาวฮอลแลนด์นับถือนักบุญนิโคลัสมากพอย้ายมาอยู่อเมริกาก็เลยเกิด ประเพณีวันคริสต์มาสเกิดขึ้นกับวันซานตาคลอส ภาษาดัตช์จะเรียกว่าซินเตอร์คลาส แล้วก็คล้องมากลายเป็นซานตาคลอสเห็นไหมลูก นี่มีกวางด้วย ครับซานตาคลอสสวมชุดแดงครั้งแรกในหนังงานโฆษณานะครับโฆษณาของโคคาโคล่าปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ซึ่งได้วาดภาพชายชราหน้าตาใจดีสวมชุดแดงเหมือนชุดโคคาโคล่าเพื่อใช้สีแดงสื่อถึงแบรนด์บริษัท นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผู้คนทั่วโลกก็จะคุ้นเคยกับซานตาคลอสสวมชุดแดงนั่นเอง สวมชุดแดงซานตาคลอสขายโค้กลูกนี่เห็นไหมถือโคคาโคล่า ครับ เจ็ดเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะครับแหมซานตาคลอสเป็นตัวอย่าง มัสคอตของวันคริสต์มาสนะครับหนึ่ง ความหมายของวันคริสต์มาสก็คือวันเกิดของพระเยซูนั่นเองนะครับเป็นวันประสูติของพระเยซูนะครับลูก อ้าวลูกพ่อหายไปไหนเออหายไปหมด
พ่อด้วย
เออหายกันไปหมดเลย <laughs> เป็นวันประสูติของพระเยซูนะครับ ครับสองประวัติความเป็นมาของวันคริสต์มาสนะครับ จักรพรรดิออเรเลียนนะครับทรงกำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นวันเฉลิมฉลองเหล่าสุริยเทพของชาวโรมันแต่ชาวคริสต์ในอาณาจักรโรมันนะครับจึงเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูในวันดังกล่าวแทนครั้งแรกเมื่อปีคศสามสามหก <laughs> ลูกเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไงลูกสามวันคริสต์มาสอีฟแหมรู้จักวันคริสต์มาสอีฟไหมลูก อ่ะมันก็คือคืนก่อนวันคริสต์มาสนะครับคือคืนวันที่ยี่สิบสี่นะครับเด็กๆจะนำถุงเท้ามาแขวนที่หน้าเตาผิงนะครับเพื่อรอของขวัญจากซานตาคลอส <laughs> ซานตาคลอสจะมาแจกของขวัญ ก่อนวันคริสต์มาสคือวันที่ยี่สิบสี่นั่นเอง เออเออเออ ลูกไอ้ลูก
โอ้โห
เฮ้ยให้ซานตาคลอสหรือเปล่า ซานตาคลอสเต้นลูก <laughs> ซานตาคลอสที่เด็กๆทั่วโลกรอคอย สื่อถึงคุณลุงใจดีที่แจกของขวัญนี่คุณลุงใจดีก็คือซานตาคลอสเอ้ยเอ้ยเอ้ยซอมบี้มาเหรอลูกจัดการซอมบี้เลยลูก เออพ่อกลับมาช่วยไงสู้สู้สู้ซอมบี้ลูก ขอเชียร์ลูกเห็นไหมเนี่ย <laughs> เออ ซอมบี้มาแล้วนี่แน่ ครับ ห้าต้นคริสต์มาสก็คือสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสนะครับส่วนมากเป็นต้นสนต้นฮอลลี่หรือต้นพอยเซเลียเทียนะครับ
ที่ เป็น
เออปิกาจูก็มาเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสเหมือนกันมีหมวกด้วย นี่คริสต์มาสก็ส่วนมากเราก็จะเห็นนะต้นสน ครับปัจจุบันเทศกาลคริสต์มาสที่เฉลิมฉลองนะครับเพื่อแสดง เพื่อความบันเทิงส่วนใหญ่ทั้งกิจกรรมภายในครอบครัวและกิจกรรมสาธารณะทั่วไปนี่มิกกี้เมาส์ก็จัดงานคริสต์มาสด้วย
ลูก ลูกลูกเป็นแบบพ่อแต่พ่ออยู่ทางนี้อ่ะ
เออพอมาเต้นกับคุณลุงซานตาคลอส
แต่
เอ้ยคุณลุงซานตาคลอสก็เต้นกับมิกกี้เมาส์อ้าวซานตาคลอสเต้นจ้าบอย่างเลยลูกครับ
<laughs>
เจ็ดคำอวยพร ยอดนิยมในวันคริสต์มาสนะครับอ่า Merry Christmas แปลว่าสันติสุขนะครับ Happy Christmas แปลว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ Merry Christmas and Happy New Year สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ Wishing you prosper New Year ขอให้ปีใหม่ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง <laughs> สินเจยุอีซินี่หัวชัย
เป่า เป่า นกหวีดเหรอ
เออ เปิด ครับ สรุปทำไมซานตาคลอสต้องให้ของขวัญนะครับ เป็นจินตนาการที่ดีนะครับ อย่าทำลายซานตาคลอสของเด็กนะครับ พ่อแม่ก็เหมือนซานตาคลอสนั่นแหละครับ
อื
ชอบให้ของขวัญกับเด็ก
ม
เด็กก็จะเป็นเด็กดีเสมอมาเสมอไปเลย
เอ้าทำไมซานต้าคลอสถึงแบกใหญ่จัง
เอาของขวัญเยอะไงลูก <laughs> ครับ เด็กเชื่อว่าซานตาคลอสมีจริงทุกคนนั่นแหละ แหม ซานตาคลอสใจดีจริงๆ ครับ เป็นยังไงบ้าง
บ๊ายบาย
เออ ได้สาระบันเทิงเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ
บ๊ายบาย
ซานตาคลอสมาแล้ว หิมะก็มาแล้ว งั้นเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายซานต้าคลอส
ได้ ซานตาคลอสชอบบ๊ายบายกับลูกด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอ
ทำทำนะคะ